แกงไตปลารสชาติไม่ได้เลย ตั้งแต่มีข่าวกระแสดราม่าเกี่ยวกับแกงไตปลาเนี่ยผมคิดหนักมาตลอดว่าจะเลิกขายดีไหมเพราะทนต่อกระแสไม่ไหวจริงๆ มีอยู่เคสหนึ่งทำเอาน้องแอดมินเนี่ยเกือบร้องไห้โดนต่อว่าบ้างล่ะบางคนก็บอกว่ารสชาติไม่ได้บ้างล่ะฟังมาถึงตอนนี้อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะครับถูกของทุกคนลูกค้าท่านหนึ่งที่บอกว่าแกงไตปลารสชาติไม่ได้เลยถ้ายังขาดขนมจีนกับไข่ต้มยางมะตูมผักสดๆเนี่ยว่าร้อยพี่น้องเฮ้อที่ผมบอกว่าน้องแอดมินเนี่ยเกือบร้องไห้เนี่ยโดนต่อว่าบ้างเพราะตั้งแต่เกิดกระแสดราม่ามาเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่ก็สวนกระแสทันทีแห่กันกลับมาสั่งซื้อน้ำพริกแกงไตปลากันอย่างถล่มทลายจนผมเนี่ยเกือบเลิกขายเพราะหาวัตถุดิบกันว้าวุ่นเลยครับถ้าไม่มีคุณภาพเนี่ยผมก็จะไม่เอามาทำแน่นอนน้องแอดมินก็ตอบแชทกันไม่ทันเลยนะครับจะร้องไห้กันเลยทีเดียวผมอยากบอกทุกคนว่าแกงไตปลาคืออาหารชั้นเลิศของคนปากใต้บ้านเรานี่แหละครับแต่ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็มาจากการจัดอันดับของเว็บไซต์ต่างประเทศก็ไม่แปลกเลยนะครับที่ชาวต่างชาติเนี่ยจะไม่ชอบแกงไตปลาเพราะลิ้นสัมผัสของชาวต่างชาติกับคนไทยเนี่ยจะไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือหันกันมาช่วยสืบทอดรสชาติดั้งเดิมของชาวปากใต้กันแล้วคุณล่ะชอบแกงไตปลาหรือเปล่าคอมเมนต์กันมาแลกเปลี่ยนกันหน่อยนะครับ